กับสวัสดีค่ะพอกันอีกคือเก่าค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื้อนี้ป้าบนคนอีสานได้ไปติดตามเรื่องราวความฝันของนั่นมัมค่ะนามัมเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันเห็นซี่ผาขาวค่ะ งวดที่แล้วซี่ผาขาวกระบอกนามัมค่ะ แตกบนแตกลาง แต่ว่างวดนี้เพิ่นมาบอกบุญนามัมค่ะ เพิ่นว่านามัมบ่มีเงินค่ะ เพิ่นบอกเลขนามัมค่ะสองโตวสามโตวสิเป็นตัวใดค่ะกลับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันค่ะ กับความฝันของนามัม
สวัสดีค่ะน้าหม่ำ
สวัสดีค่ะน้ำหม่ำสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะนามัมค่ะ
ค่ะหัวดที่ผ่านมาน้ำหม่ำแตกทั้งบนทั้งล่างค่ะท่านผู้ชม เพราะว่าเลขหกกับเลขเก้ามันโตเดียวกันเนาะคะเนาะน้ำหม่ำให้สามเก้าห้าสามเก้าห้าถ้าปินหัวเลขเก้าเป็นเลขหก
อ้าว กลับหัวลงเนาะ
ค่ะกลับหัวลง
เป็นเลข 6 เลยครับนั่น 3 ตัวตรง ๆ เนาะ โอ้ บนล่าง 3 ตัวมันออกอิหยังเกาะ ว่างหั้น 865 เดะเนาะ
แปดหกห้า
แปดหกห้า
กับหกสาม
ครับ
ล่างหกสาม
อันนี้ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะครับเนาะ 395 หรือว่า 365 อา
ค่ะ
เลข 6 กับเลข 9 มันตัวเดียวกันครับ เอ้า งวดนี้ฝันว่าจั่งใดครับน้าหม่ำ
ฝันเกี่ยวกับถึงวัดภูนั่นล่ะครับ
เทิงวัดภูครับ
ครับฝันเห็นปู่ขาวเพิ่นลงมาหาผม
โอ
ว่าเอาปีนี้คือว่าไปเขาพรรษาผู้ปีผมสิขึ้นไปเขาพรรษานะครับ
้ ครับ ครับ
ค่ะ
เพิ่นเลยลงมาตาม
โอ้ เพิ่นลงมาตาม
ครับห่วยผมจนบ่ตื่นเอ้าปู่ผมบ่ได้ไปปีเดียวลงมานำเลยบ่เออ
ครับโอ้เนาะ ครับ ขนคิงลุกเลยเนาะ
ค่ะ
ครับเพิ่นอันนี้
ปู่ ให้ถามแหน่ครับน้าหม่ำ ปู่ขาวนี่ เพิ่นเป็นผู้ใด ที่มาที่ไปเพิ่นจั่งใดนะครับ
เพิ่นจำพรรษาอยู่เทิงต้นไม้อยู่อยู่หม้องโพนปลวกครับ
จำพรรษาอยู่เทิงอยู่เทิง
ครับ เพิ่นเฮ็ด
โอ
ผมเฮ็ดหั้นนี่ศาลให้เพิ่นกับครูบาเอกให้เพิ่นอยู่หั้นครับ
้ บ่ โอ้ ครับ ๆแสดงว่าเพิ่นเป็นปู่คนเก่าคนแก่อยู่หั้น
ครับ
ตั้งแต่ก่อนมาสร้างสำนักสงฆ์แล้วแม่นบ่
แม่นครับ
โอ
เพิ่นว่าเพิ่นอยู่ต้นไม้อยู่โพนปลวกนั่นน่ะครับ
้
อืม
ครับ
ครับ ๆ ๆ
ค่ะ
ครับจั่งว่าผมไปเฮ็ดน่ะ ผมก็ฝันเกี่ยวกับเพิ่นนะครับ
ครับ
เพิ่นก็ให้โชคให้ลาภอยู่เรื่อยนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม อุ๊ย ขนาด
ครับ
บ่าวแต้มเว้า
อืม
ขนคิงลุกขึ้นเต็มเลยพู้นน่ะ
เพิ่นอยู่วัดถ้ำภูพระเจ้าเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
แม่นครับ
คักอีหลีครับ
แต่ที่ตามน้ำหม่ำนั่นเพิ่นบอกเลขเข้าสองตัวตรงๆเลย
ครับ ครับ
ค่ะ
เดี๋ยวมื้อ มื้อคืนก่อนนั่นน่ะครับ
ค่ะ
เพิ่นลงมาหาผม ในฝันนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอ้า ปู่คือได้มาซั่นว่า ฮ้วย มานำขึ้นไปพู้นแหล้วเทิงวัดถ้ำบ่เห็นไปเข้าพรรษาเพิ่นว่า
ค่ะ
อ้อ
ค่ะ
ผมคือสิมีเงินล่ะปู่ เอ้อ ขึ้นไปอันนี้ หาปู่ บ่ยากเดี๋ยวสิให้เพิ่นว่า
โอ้เพิ่นสิให้
อ๋อ
ครับ
ครับ
เพิ่นเลยเอากระดาษนี่ล่ะให้ผม
ค่ะ
ครับ
เออ จั่งค่อยเปิดเบิ่งให้ปู่ขึ้นเมือซะก่อน
เพิ่นว่า
แม่นครับ
โอ้ เนาะ
อือ ผมว่าอิหยังน้อัปู่ให้อิหยังน้อแปลกแปลก
ค ก ๆ
ค่ะ
ผมเลยพีเบิ่งบัดตานี้ เห็นเป็นเลข ผมจนว่าตกใจ
ครับ
ค่ะ
อืม
เห็นเป็นเลขสองศูนย์
20
ครับ สองศูนย์กับหนึ่งสองครับ
กับ 12
ครับ
ครับ
อ้อ
20 กับ 12
ครับ
จดไว้แหน่ครับ แอดมิน
สองศูนย์หนึ่งสอง
ค่ะ 2012 เนาะ น้าหม่ำเนาะ
แม่นครับเพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่จักครับ
เพิ่นให้แต่เลข
ค่ะ
2 ตัวบ่น้าหม่ำ
แม่นครับ
3 ตัวยังบ่ทันได้เนาะ
บ่ครับ
อืมค่ะ
ถูก ถูกงวดนี้เนาะ น้าหม่ำเนาะ
ครับ เพิ่นก็สิมั่นใจสองตัวนี่มั้ง
ชวน
ค่ะ
ค่ะ
ชวนบ่าวแต้มไปนำแหน่เด้อน้าหม่ำบ่าว
ครับ
บ่าวแต้มก็บ่เคยเห็น
ว่าว่าแต้มไปนี่ล่ะ เข้าพรรษาเฮ็ดบุญเผือกบุญมันนี่ล่ะ
ครับครับ ก็อยากไปอยู่
ความหมายนี่คือจั่งเพิ่นนี่อยากให้น้าหม่ำนี่ไปเฮ็ดบุญแบบว่าบ่มีเงินเนาะ
อืม
แม่นครับ ผมก็คนพิการเนาะครับ เพิ่นก็อันนั้น
ค่ะ
ค่ะ
ผมอยู่หั้นผมก็มีแต่ยามวันพระผมก็ไปปัดกวาดเอาน้ำแดง เอาน้ำเป่า
อ๋อปฏิบัติปัฏฐากเพิ่นอยู่เรื่อย ๆ
แม่นครับ
ห่มขาวเดะน้าหม่ำนี่ไปอยู่พู้น
แม่นครับ
ห่มขาว
อ๋อน้าหม่ำนี่เป็นคนถือศีลนำเนาะ
บ่ได้บวช บ่ได้บวชเป็นพระแต่ว่าห่มขาวป้าบน
แม่น
ค่ะ
กินข้าว ฉันข้าวมื้อละคาบคือกัน
แบบแบบพระเลย
โอ้แบบพระ
แบบพระ
แม่น
จั่งว่าผมว่า โอ้ สุดยอดเลย ว่าปู่ได้
บ่แน่เนาะเจ้าที่ปู่ปะขาวนี่เพิ่นอาจจะสิโตนน้าหม่ำ
อืม
เพราะว่าน้าหม่ำนี่เป็นผู้เฮ็ดศาลให้เพิ่นเดะ
ค่ะ
แม่นบ่น้าหม่ำ
แม่นครับ
อาจจะมาให้โชคน้าหม่ำเป็นประจำนี่ล่ะ
ครับ ครับ
เนาะ
ครับ ตัวนี้ล่ะครับ บ แบบ จั่งว่าดีอกดีใจนะครับ
อืม
ค่ะ
เพิ่นสิให้โชคให้ลาภบ่
คืองวดผ่านมาเนาะก็ปู่ปะขาวเนาะ
ครับ
น้าหม่ำเนาะ
แม่นครับ
แม่นผู้เก่านี่บ่น้าหม่ำ
แม่นครับ
โอ
ที่มาให้แตกบนแตกล่าง
้
ครับ สิให้นี่ล่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าป้าบนคนอีสานก็บ่ค่อยได้มาเอาเนาะ เพราะว่าเราก็เริ่มมาติดตามน้าหม่ำ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เข้าพรรษาเพิ่นนี่ล่ะ เพิ่นเลยลง อันนี้ ลงมาถามมานำนี่ล่ะครับ
ค่ะ
ครับ สร้างนิมิตฝันเห็นเพิ่นนะครับ
ค่ะ
เออ
ถือว่านิมิตเพิ่นลงมาหาเนาะ
ครับแม่นครับ นิมิตดีเดะครับ ฝันเห็นเพิ่นนะครับ
ค่ะ
ผมก็จนยกมือสาธุนำเพิ่น
บ่แม่นคนธรรมดาเดะสิ
ค่ะ
ครับ
ฝันเห็นเพิ่นได้เนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าน้าหม่ำเพิ่นก็ถือศีลเนาะ
มี ครับเพิ่นก็ถือศีล
ครับ
ถือศีลห้าเนาะ
ครับ
ส่ำใดส่ำหนึ่งนี่บ่ได้เห็นเพิ่นดอก
แม่นครับ
ถ้าน้าหม่ำได้ขึ้นไปพุ่นน้าหม่ำก็สันเขาเวลาเดียวห่มห่มขาว
แม่นครับ ครับ เพิ่นให้เข้าพรรษาเพิ่นให้ห่มขาวครับ
อื
ค่ะ
ถือศีลครับ
ม
มื้อใดน้าหม่ำสิได้ขึ้นไปบัด
ผมว่าเพิ่นสิลงมา เอา เอาวัน มื้ออื่นนี่วันที่ยี่สิบสี่เพิ่นว่า
โอ
เพิ่นสิลงมาเอาน้าหม่ำ
้
ครับ
ค่ะ
แน่ ว่าถูกเลขจั่งสิมีค่ารถไป บัดเพิ่นสิมารับบ่บัดนี้
ครับเพิ่นอาจารย์เอกเพิ่นสิลงมาเองครับ
โอ
ครับโอ
้ครูบาเอกสิมา
ครับ
้เอ้า
รับเองเลย
เดี๋ยว
ครับ
เพิ่นเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดถ้ำภูพระเจ้านะ
โอ้ ค่ะ
ค่ะค่ะ
อ้า คันเลขเข้างวดนี้พู้นล่ะ บ่าวแต้มจั่งสิได้ไป
ครับ
ๆนำขึ้นเทิงถ้ำภูพระเจ้าพู้นล่ะเนาะน้าหม่ำ
ครับ
ครับ
เนาะ
ครับ
ค่ะ 2012 เนาะน้าหม่ำเนาะ
มีผู้ใดสิถามน้าหม่ำอีกบ่ครับ
บ่ค่ะ
บ่มีแล้วค่ะ
ป้าบนบ่ถามบ่
บ่มีแนวถามค่ะ
ครับ คันซั้นก็ให้น้าหม่ำเพิ่นไปพักผ่อนเนาะซั้นเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยแข็งแรงเนาะครับ
ค่ะ
เอ้าสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะน้าหม่ำ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่
ค่ะน้าหม่ำ
ขอบคุณค่ะ
ะ
มาสรุปตัวเลขของน้าหม่ำเนาะค่ะ ตัวเลขของน้าหม่ำค่ะสองศูนย์หนึ่งสองค่ะสองศูนย์หนึ่งสองค่ะน้าหม่ำเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าซี่ผาขาวค่ะ เพิ่นลงมาหาค่ะ มาบอก บุญน้าหม่ำค่ะ ว่าสิลงมาหับเอาให้ไปทำบุญค่ะน้าหม่ำว่าบ่มีเงินค่ะ เพิ่นบอกโตเลขน้าหม่ำค่ะ สองศูนย์หนึ่งสองเพิ่นบอกว่าอย่าลืมเด้อค่ะสองศูนย์หนึ่งสองวันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกแปดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดแนวทางความฝันหรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะป้าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานกันเพียงเท่านี้คลิปหน้าพบกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำรวยรวยหิ่งหิ่งปังปังกับตัวเลขของหน้าหม่ำเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ